ลวกเลยอะ
สวยไหม สวยอยู่เนาะ
โทษนะคะซีโอนไม่มีค่ะ
เอา นะ อ๋อร้อยไหม ที่เรา จอดจะได้มา
ไฟมันน้อยเปล่าวะ
ใช่ กลัวคาวมากเหมือนกัน
ไฟไม่น้อยนะ เอาที่นี่เข้ามันตื้นอย่างนี้
ใส่ไปเลยไม่หรอกให้มันได้นั่นน่ะ
เดี๋ยวไป
ใส่ไปเลยนะอีน่ะ
นี่กูเสียบเลย
ว่าที่ได้กินกูกินไม่ได้กู
เอากินในถ้วยมันเลยก่อนดู ทำไมไม่ป้อนล่ะ ถ่ายทอดสด
ขอแก้น้ำ ไม่ต้องละค่ะ
คือเพื่อนพี่ประหยัดน้ำค่ะ โอเคนะคะ
กินไม่หมดแล้ว
ไม่ใช่รุ่นเบอร์5นะคะรุ่นประหยัดน้ำค่ะ
เอาแล้วถ้าไม่กินไม่หมดแล้วจะเอาทำไมอ่ะ บ้า
ขายอยากไหมคะปาน
หายอยาก
สั่งอาหาร
มาเพื่อสิ่งนี้เนี่ย
นางมาเพื่อสิ่งนี้ดูความสุขของนางนะคะ เมื่อข้าพเจ้าต้องกินกล้วยหอมทอด เมื่อนางกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ นั่นคือเขากินนะ นี่คือเขาเคี้ยวอย่างอร่อย ปานเพื่อดิ
ชอบสิวะ
ไม่ฉันต้องกินกล้วยหอมทอด
ทุเรศ อร่อยมาก
โอเคค่ะ รู้จัก รู้จักแล้วค่ะกล้วยหอมทอดอร่อยมากค่ะ
ไม่มีใส่นี่เยอะ
พอแล้ว
ๆนี่มันกินอร่อยไม่ต้องห่วง
ให้กันไปเยอะ
เออมันต้องอร่อยตรงนี้
ให้กันไปเยอะๆดิ
รู้ที่มันบังคับ
อ้วนอ้วนมันอร่อยอยู่ตรงนี้มี
ตาลมึงกูดอะเพื่อ เดี๋ยวจะบอกอ้วน ปานพูดใหม่สิ
อ้วนค่ะ
นี่เกือบคือนี่คือคนกินกล้วยหอมทอดอย่างมีความสุขนะคะ เนี่ย ชอบกินอะไรที่เกี่ยวกับกล้วยมาก อย่างเงี้ยค่ะ นี่ อร่อยมากค่ะ เป็นไงคะ
อร่อยมาก
ถึงสุราษฎร์หรือยังคะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
ถึงก่อน
โอเคค่ะแค่นี้นะคะ